สวัสดีครับสมาชิกทีมงานวินเนอร์พัทลุงทุกท่านนะครับ วันนี้นุ่มเองได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่บ้าน ถาส้มพองเนื้อนะครับ
กลอย
ก็วันนี้มาเยี่ยมในส่วนของแปลงดีปลีนะครับ เดี๋ยวเราควร พี่เขาช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมนายกลอยหมู่ชิด
ข่าวของพี่คลอยหมูซิดนะครับ ตรงนี้พี่อยู่ที่ไหนนะครับเมื่อกี้
อยู่บ้านตาจอมโปเนื้อ
อ่าอยู่หมู่ไหนนะตรงนี้
อยู่หมู่ที่เจ็ด
หมู่เจ็ดถาของเนื้อตำบล
ครับ ตำบลเจริญอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
อ่าครับอยู่พัทลุงนี่แหละครับ ซึ่งทีนี้ตอนนี้เขาพี่คลอยเนี่ยชายในตัว ปุ๋ยน้ำวินเนอร์กรีนแล้วก็
วินเอกกับวินโป
อ่าวินโปใช้มานานแล้วไหมครับ
จ่ายมาสองปีแล้ว
ใช้มาเข้าปีที่สองเลยนะซึ่งทีนี้ชายไปรู้สึกผันปลื้มมั้ง
ก็ ดอกมันสมบูรณ์ดี สิ่งลูก แมง
กับ
คือต่อยอดได้ดี
อ่า ก็คือพวกกุ้งแห้งเป็นพวกดอกแก้วใบยิกใบคูดได้ก็คือเขาเราไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาไอ้นี่
อ่าครับ ซึ่งก่อนเนี้ยตอนสีชายตัววินเนอร์กรีนกับวินโปเนี่ยชายตัวแล้วอยู่ก่อนนั้นพวกเคมีหรือว่าอินทรีย์
ใจ เคมี
ซึ่งเคมีเนี่ยเราใช้ไปแล้วมันปันปื้อมั้ง
เคมีก็มัน มันไม่ค่อยสมบูรณ์รักษาเลยคือ ถ้าได้ก็มันได้กลึงนึงแต่ว่าพอใจตัวนี้คือว่ามัน มันปนกลึงของจากเคมี
ก็ได้เพิ่มมาอีกเป็นครึ่ง
ได้เพิ่มมาอีกเป็นกลึง
อีกข่าวตัวหนึ่งเลยปะนั้นปะนั้น
ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่ชายไปเนี่ยของพีเขามาชายแล้วชีดกี่วันชีดเทียครับ
แค่เจ็ดวันที่ที่
ก็คือหลังจากแก็บดีปลีเราก็ชีด
หลังจากเก็บดีๆเลย
ครับ ซึ่งทีนี้ อยากอีฟ้าแกได้กับคนที่ว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจชายหรืออย่างเล่ไม่รู้ดีไหมไม่ดีไหมปันปรือ
คือนี่ถ้าว่าโบกเกษตรกรนะ ถ้าว่าจนใจหรือว่า ถ้าว่านำใจตัวนี้นะคือผมว่าดีที่สุด
กับ
กับว่าของปุ๋ยเคมีหรือว่ายายาเคมี
กับยาอื่นที่เราเคยใช้มาแล้ว
กับกับยาเคมีนะ
กับ
กับตัวนี้คือไม่อันตรายเลย
กับตอนมันเป็นสารอินทรีย์
ครับ
ชีดไม่ต้องปิดมุกปิดปากเลย
ไม่ต้องเลย
ซึ่งชีดส้มพร้อมกันชีดทีเดียวสองตัวได้เลย
ตองเลย ได้เลย
อ่าครับแต่คือนุ่มว่าอยากจะย้ำให้ฟังนิดนึงคือคือเราชีดตอนเช้า
ตอนเช้าครับ
อย่าให้เกินสี่สิบว่าเช้านะครับ ซึ่งอยากอีฟ้าใครได้กับพี่น้องเกษตรกรก็เดินคนบ้านเราที่ทำพักปลูกดีปลีอยู่มั้ง
ก็ ถ้าว่าพี่น้องเกษตรกรที่ว่าสนใจนะ ในการใจวินไอวินโฟกับมาวินที่นี้
อินเนอร์กรีนกับ
คือผมเห็นเลยว่ามัน จะดูว่า กับมาสุขภาพของเรา
กับ
แล้วก็พ้นรายได้ก็มันดี
กับ
น้ำหนักของลิปก็ดีวะ
กับได้เพิ่มผลผลิตก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ
ได้เพิ่มวะ กับน้ำหนักก็เทวานมาเลยก็น้ำหนักดีวะเป็นดอกกัน
กับ กับซึ่งตอนนี้ได้ใช้ในส่วนของตัวปุ๋ยแมทวินโกไปมั้งไหมครับ
กระจายไปเนี่ยประมาณรอบๆเลย
อ่าก็คือเอามาต้มกับปุ๋ยเคมี
อ่า เอามาต้องปุ๋ยเคมี
ก็คือพอเก็บเสร็จเรากระจายใส่เดือนหนึ่งกี่ครั้งเลย
จ่ายเลย กานี่กาใช้กาเจ็ดวันใช้ที่นึง
อ่าเจ็ดวันใส่ที่หนึ่งกระจายผสมอัตราส่วนปุ๋ยอินทรีย์วินโกเนี่ยใช้สามส่วน
ครับ จ่าย สามส่วน
แล้วก็กับถึงกับปุ๋ยปุ๋ยแมทที่เป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยอีกหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
กับมันก็ช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินไปได้ด้วยเพราะถ้าเกิดว่าดินเราดีแล้วต่อไปเราปลูกอะไรได้มันก็ขึ้นหมด
ครับ รอ รอมันทำให้ดินมันจูนหนีมันคือมันไม่ครบหน้า
กับ กับ อ่าซึ่งลูกเครือเอาไปใช้แล้วปันซื้อมั้ง
โลเกอร์กับพ้นพ้นในรับคดี
อ่า
แต่ว่า คือถ้าว่าเรา คิดกับเคมี
กับ
เคมีคือว่ามันทำให้บ่อยเอง
กับ
แต่ว่าตัวนี้มันเคี้ยวจดจืน
เคี่ยวนาน
เคี้ยวนานซึ่งลูกกเกลียง
กับ ลูกเกลียงลูกช่วยนะ
มันมันไม่ไล่ มันไม่ไล่คือมันไม่ไล่
กับ อ่า ซึ่งตอนนี้นอกจากพักแล้วรู้สึกว่าเอาไปใช้กับหน้ากัน
กับหน้ากับหน้าก้าว
ซึ่งกับหน้าข้าวใช้ไปแล้วปันปื้อมั้งครับ
ก็มัน จัดรู้เลยมาเล่งเลยก็มันไม่ลงคือทำให้หยดน้ำแตกดี
อ่า กับซึ่งว่าช่วงนี้ข้าวของก็เดินสิอยู่ใน แค่แค่กันก็คือของเฟืองก็ทุกหยาดหมดเลย
ต้องไปตกหยาดแต่ว่ากล้องกล้องผมนี่คือไม่ตกหยาด
ซึ่งของพี่ปันปื้อ เราไม่ทุกหยาดเลยซึ่งของเพื่อนเขาเที่ยวทุกหยาดแล้วปุ๋ยเคมีไปใช้แล้วปันปื้อมั้ง
ไม่ตกเลย จ่ายเลยก็ยังมันมัน มันไม่ดีขึ้น
อ่ามันก็ยังไม่เห็น
ไม่เห็นว่า
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
มันดื้อ
แต่ของเรานี่คือสุดยอดแหละ
คือนั่นเนี่ยพอว่าเลขจุดยอดว่าเปื่อนเลย
อ่าครับเดี๋ยวเราไปท้ายทำกันทีหน้าอีกรอบนึงครับตรงนี้ก็คือในส่วนของพักในส่วนของดีปีตรงนี้ก็คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าได้ผลดีจริงๆครับถ้าเกิดเรามีอะไรสอบถามก็คือพี่มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับฝากไว้นิดหนึ่งเพื่อคอยโทรถามสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ได้ผลดีครับ มีครับ ของผม รุ่นไปรา ออกร่องเก่าเก่า ห้าสองสี่
อ่าครับคือในด้านในส่วนของปีคลอยเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมงานคนใดคนหนึงเนี่ยมีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเขาสามารถติดต่อกับทีมงานอ่าทีมงานวินเนอร์พัทลุงได้นะครับที่หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สี่นะครับก็ทางทีมงานของวินเนอร์พัทลุงเองก็ยินดีที่จะจะรับใช้ทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณพี่คลอยมาครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ